ขออวยยศให้คุณหมอรุจนะครับเป็นอาจารย์หมอแพทย์ผิวหนังที่นุชารักและเคารพมากๆในการดูแลปัญหาผิวหน้าของนุชาเนี่ยในช่วงตลอดเวลา 2 ปีกว่าที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเล่าเลยว่าเวลาที่นุชาจะรักษาผิวหน้ากับที่ไหนไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคลินิกกับคุณหมอท่านไหนถ้าไม่ได้ work จริงๆเนี่ยนุชาจะไม่เอ่ยชื่อสถานที่เลยลองไปดูคลิปเก่าๆที่นุชาเคยลงตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยประมาณ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยนุชาไม่เคยเอ่ยสถานที่เลยแต่เพิ่งมาเอ่ยช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่านุชารักษาที่นี่จริงจังมากๆแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนใจไปที่ไหนอีกเลยนะครับแล้วก็ จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ยเทคนิคที่คุณหมอเนี่ยได้ทำหลายๆตัวคุณหมอทำ paper ด้วยแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆเนี่ยจะมีงานวิจัยตีพิมพ์ด้วยนะคะว่าเทคนิคที่คิดค้นขึ้นมาเนี่ยได้ผลจริงๆแล้วก็นุชาเนี่ยก็เป็นเคสที่ ได้ทำการทดลองด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ประทับใจเลยนะอันนี้ไม่ได้อวยใครเลยนะครับแต่ขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยเผื่อคุณหมอไม่เห็นนะครับคือเนี่ย คุณหมอจะปราณีตกับเคสทุกเคสมากเพราะนุชาแนะนำเพื่อนๆคนไหนไปรุ่นน้องคนไหนไปเพื่อนที่นุชาเป็นหมอนะหลายๆคนนางก็ไปตามกันนะครับแล้วก็ เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหลุมสิวแบบนุชาหรอกแต่เขามีปัญหาเรื่องหลุมขนกว้างอะไรเงี้ยคุณหมอใส่ใจทุกเคสเท่ากันเลยนะครับสำหรับส่วนตัวนุชาเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องหลุมสิวที่มันยังเป็นอยู่นะครับแต่ยังเก็บรายละเอียดซึ่งเทคนิคที่นุชาได้ไปทำใหม่มาเลยก็คือตัว Tixel ตัว Tixel เนี่ยก็จะเป็นนวัตกรรมที่มันไม่ใช่เลเซอร์มันเหมือนเดี๋ยวนุชาจะแปะไว้อีกคลิปนึงแล้วกันเพราะว่ายังไม่ได้อ่านรายละเอียดชัดเจนมันเป็นนวัตกรรมใหม่เนาะก็คล้ายๆกับเลเซอร์แต่มันไม่ใช่อ่ะก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีนะครับแล้วก็ทำทั่วใบหน้าแล้วก็เทคนิคที่นุชาประทับใจก็คือการใช้ Pico Deep นะครับซึ่งมันเป็นการปลดปล่อยพลังงานเฉพาะจุดในปัญหาที่เป็นหลุมสิวแบบกล่องกับ Ice Pick ซึ่งมันรักษายากถ้าใครมีปัญหาเรื่องหลุมสิวเนี่ยจะเข้าใจว่ามันยากจริงๆนะครับนี่คุณหมอก็ยิงทีละหลุมเลยที่มันเป็นจุดดำๆที่มันเป็นแผลตกสะเก็ดเนี่ยคุณหมอเล็งทีละจุดแบบปุ๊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 บเลยอ่ะคือแบบว่าประทับใจมากถ้า เรามีปัญหาเรื่องหลุมสิวเยอะๆเนี่ยเราก็แบบอยากจะหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสำหรับนุชาส่วนตัวณตอนเวลานี้นะคุณหมอรุจคือแบบ number one แล้วก็อาจจะมีคุณหมอท่านอื่นที่เก่งเหมือนกันแต่นุชายังไม่เคยไปทดสอบนะครับแล้วก็ราคาที่นุชาจ่ายมาตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยนุชาคิดว่ารู้สึกคุ้มค่าแล้วก็คุณหมอให้ความใส่ใจที่ดีมากนะครับแล้วก็ประทับใจนะครับแล้วก็ผลการรักษามันก็ดีขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยบางคนที่มีปัญหาเรื่องสิวแล้วไปรักษาหลุมสิวแล้วก็สิวกลับมา active เนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองนะอย่าไปโทษหมอเพราะหมอไม่สามารถควบคุมการเกิดสิวให้เราได้อย่างนุชาเวลาที่ไปฟิตเนสแล้วก็ไปยิมลืมล้างหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดแบบสิวอุดตันขึ้นหน้าผากก็เพิ่งไปกดมาเห็นไหมยังมีรอยดำก็หายไปละแต่ถ้าจุดไหนที่ไม่ได้มีสิวมันก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ เห็นไหมตรงแก้มก็ดีขึ้นเดี๋ยวถ้าสมมติว่าผิวหน้ามันดียังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้สม่ำเสมอนะครับช่วงนี้ว่างอยู่นะครับโอเค